กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนครับ หนุ่มอีสานเมืองสร้างมาแล้วครับผม เมื่อนี้ พาพ่อแม่พี่น้องออกมาเลาะทงครับ อยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้แล้วครับผม พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งครับ หลังจาก คนเกาหลีเพิ่นเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนี่ เพิ่นก็ได้ไถ ปลูก หอมกับกระเทียมต่อเลยครับผม ถ่ายมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้เห็นกันครับ นี่แหละครับผม แปลงกระเทียมเพิ่นนะครับเด้อนี่ เพิ่งปลูกแล้วครับ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งครับ การเก็บฟางการของคนเกาหลีครับ พุ่นละครับ ม้วนขาวๆตั้งอยู่นั่นล่ะครับผม ไปเบิ่งไปชมรถกันเลยครับผม นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง การอัดฟาง ของคนเกาหลีครับ เพิ่นอัด เป็นแท่งแบบนี้แหละครับผม เพิ่นก็จะคลุมด้วยผ้านะครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง ม้วนหนึ่งนี่ คิดเป็นเงินไทยก็ม้วนละ หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับผม เห็นตั้งอยู่แบบนี้นี่บ่แม่น บ่แม่นม้วนผ้าเด้อครับเด้อ แต่ว่าเป็น ฟางครับ นี่แหละครับผมม้วนฟางนะครับเด้อเนี่ย การเก็บรักษา ถ้าห่อไว้แบบนี้เนี่ยก็จะเก็บรักษาได้โดนครับ ภูมิประเทศ ของประเทศเกาหลีใต้นี่เป็น เป็นประเทศ ถ้าหน้าหนาวก็หนาวครับผม ฟางอัด โอ้ กองใหญ่อยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าออกมาเลาะทงก็ถ้าเห็นขาวๆแบบนี้เนี่ย บ่แม่นหยังหรอกครับ เป็นฟางครับ ฟางอัด เพิ่นก็เอาไว้ไปให้งัวครับ คนเกาหลีเลี้ยงงัวครับเลี้ยงหลายครับผม โคขุน ช่วงนี้เพิ่นก็เก็บเกี่ยวข้าว เป็นที่เรียบร้อยเบิดแล้วครับผม คุณล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ ประสบภัยน้ำท่วม ก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้นะครับเด้อ จังไดก็สู้ๆต่อไปครับผม ชีวิตชาวไร่ชาวนา ประเทศไทยเฮาชาวไร่ชาวนาคือกระดูกสันหลังของชาติ แต่ว่า ราคาข้าวเป็นหยังเมืองไทยเฮาก็ยังตกต่ำแท้ บ่มีราคาครับ ก็น่าเห็นใจอยู่ครับผม ต่างกันกับ ประเทศญี่ปุ่นประเทศเกาหลีใต้ครับ คนเฮ็ดไร่เฮ็ดนารวย ก็บ่อยากเว้าหยังหลายดอกครับผม เว้าไปก็สิไปผิด ก็ขึ้นอยู่ครับ ผู้บริหารประเทศคือกันล่ะครับผม คลิปนี้ ออกมาถ่าย ม่วนฟางครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้เห็นกันครับผม คนเกาหลีใต้เกี่ยวข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฟางเพิ่นก็มีประโยชน์เด้อครับเด้อนี่ เพิ่นอัด เป็นกองแบบนี้แหละครับผม เป็นตั้งไว้ ห่อคลุมด้วยผ้ายางหนาผมนะครับเป็นผ้ายางครับผม ถ้าเราออกมาทงให้ทงหน้าเมืองเกาหลีก็จะพ่อครับนี่แหละครับผม เก็บภาพบรรยากาศ ฟางม้วนละ หนึ่งพันห้าร้อยบาท ก็ถือว่ากองใหญ่อยู่ครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม ช่องหนุ่มอีสานเมืองช้างให้นำแน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้ หนุ่มอีสานเมืองช้างขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ